เมื่อวันที่ 24 มีนาคม นายมงคลกิตต์ สุขสินธารานนท์ สส.แบบบัญชีรายชื่อ พรรคไทยศรีวิไลย์ โพสต์เฟซบุ๊กถึงการสืบหาความจริงคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาว่า จบหน้าที่ชั่วคราว เตรียมเปิดศูนย์ช่วยเหลือผู้ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากกระบวนการยุติธรรม พรรคไทยศรีวิไลย์ เร็วๆ นี้ รับทุกข์เรื่องของประชาชน 77 จังหวัด ส่วนคดีน้องแตงโม ผมได้ทำหน้าที่ผู้แทนและภาคประชาสังคมมาพอสมควรแล้ว และได้มอบพยานหลักฐานไปประกอบข้อสังเกตต่างๆ แห่งคดี พร้อมเป็นพยานในคดีที่จะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมต่อน้องแตงโม ครอบครัว FC ประชาชนไทยทุกคนไปพอสมควรแล้ว ต่อไปคงเป็นหน้าที่ของตำรวจและเจ้าหน้าที่ตามกระบวนการยุติธรรม ซึ่งมีหน้าที่โดยตรงกับคดีนี้ จะต้องตอบสังคมให้ได้ในทุกประเด็น ให้สิ้นกระแสสงสัย นำคนกระทำความผิดมาลงโทษให้ได้ตามความจริง ส่วนผมจะไปทำหน้าที่ผู้แทนของประชาชนตามเดิม ในเรื่องอื่นๆ ของประชาชนที่เข้ามาให้รับผิดชอบ ช่วยเหลือ นำปัญหาสู่การแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนต่อไป ปล. ถ้ามีเหตุไม่ชอบมาพากล ผิดปกติ ของคดีน้องแตงโม จนประชาชนทนไม่ไหว ประชาชนเสื่อมศรัทธา ประชาชนสามารถร้องเรียนมาได้เสมอ ผมพร้อมทีมงานก็พร้อมจะกลับเข้ามาดูแลอย่างใกล้ชิด เหมือนที่เคยปฏิบัติครับ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสดออนไลน์ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ช่วยกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะคะ